สวัสดีครับ วันนี้ภูผาจะพามาทำขนมชั้นนะครับ วัตถุดิบมี เกลือ มีน้ำตาล มะพร้าว มีน้ำมะพร้าว กะทิ แล้วก็มีแป้ง มีใบเตย อันดับแรกตัดใบเตยใส่เครื่องปั่นนะครับ ตัด เราจะใช้สีของใบเตยนะครับ แล้วก็ เอากะทิมา ใส่ในแป้งนะครับ ในกะละมังคือแป้ง แล้วก็ใส่เกลือ3ป๊อกป๊อกป๊อกนะครับ ขยำนะครับ ขยำให้เกลือละลาย นะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ขยำให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย จนมันละลายให้มันเป็นน้ำๆเลย แล้วก็มาปั่นนะครับ ใบเตย ให้มันเป็น เล็กๆ แล้วก็เอาไปใส่ ที่กรองนะครับ แล้วก็ เอามา ใส่ใน ชามนะครับ แล้วก็ตักใส่ ที่ ใส่ คือขวดอะ <laughs> คือขวด250 ml นะครับ แล้วก็เอาไปนึ่ง ใส่เป็นชั้นๆนะครับ ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ใส่อีกสีนะครับ คือไม่ได้ใส่สี อันนี้ไม่ได้ใส่สีเขียว ก็คือไม่ได้ใส่ อะไรนะ โอเค อันนี้ก็ชั้นที่3รอ5นาทีนะครับ แต่ละอันรอ5นาที อันนี้ก็ใช้ ชั้นที่4 5อันนี้ต้องเป็น6 4เพราะมันสีขาว6นี่ครับฝีมือภูผาเอง อร่อยครับบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ